ส.ป.ก.ลักหลับกรมอุทยานข่มขืนจะยึดป่า 3,000 ไร่ปริศนาลับทำเพื่อใคร ดูเหมือนว่าร้อยเอกธรรมนัสยังเดินหลงทางจับประเด็นเหตุการณ์นี้ไม่ถูกต้องตามหน้าที่ที่ตนเองควรจะทำประเด็นสำคัญเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ส.ป.ก.หน่วยงานใต้สังกัดของท่านว่าได้ปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่แม้ส.ป.ก.จะมีหน้าที่การกำหนดเอกสารสิทธิ์ส.ป.ก.ให้กับประชาชนผู้ยากไร้ก็จริงแต่ส.ป.ก.ก็ไม่ได้มีพื้นที่ป่าเป็นของตนเองการจะดำเนินการเรื่องหนึ่งเรื่องใดอันจะกระทบกับหน่วยงานอื่นจำเป็นจะต้องกำหนดนโยบายโดยมีการตั้งคณะกรรมการหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยโดยเฉพาะพื้นที่ป่าในประเทศไทยจะอยู่ในความดูแลของกรมป่าไม้กรมอุทยานแห่งชาติพื้นที่ทหารและกรมธนารักษ์ไปแอบทำแอบจัดสรรแบบนี้ได้อย่างไรเหมือนส.ป.ก.ลักหลับกรมอุทยานแห่งชาติข่มขืนเอาพื้นที่ป่าเขาใหญ่มรดกโลกมาแจกจ่ายให้บุคคลปริศนาหรือเปล่าการจะทำโครงการใหญ่ขนาดนี้เพื่อจะเข้าไปจัดสรรที่ดินตั้ง 3,000 ไร่ส.ป.ก.เคยประชุมร่วมกับเจ้าของพื้นที่บ้างหรือไม่ไล่ไปตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านหัวหน้าอุทยานผู้ว่าราชการจังหวัดกรมธนารักษ์กรมทหารน่ะเคยประชุมกับเขาสักครั้งไหมถือวิสาสะเข้าไปจัดสรรได้อย่างไรจัดสรรโดยไม่บอกใครแม้กระทั่งกำนันผู้ใหญ่บ้านยังไม่รู้เลยและที่สำคัญคือส.ป.ก.ได้เปิดเผยชื่อของผู้ถือสิทธิ์ในที่ดินดังกล่าวทั้ง5คนนั้นถามว่า5คนนั้นเป็นใครคุณไปเอา5คนนั้นมาได้อย่างไรกำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าของพื้นที่เขาไม่มีใครรู้จักเลยพูดง่ายๆส.ป.ก.กำลังหมกเม็ดหลบๆซ่อนๆเป็นนอมินีใครอยู่หรือเปล่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่เพราะข้าราชการเจ้าของพื้นที่เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่เคยได้รับหนังสือใดๆจากส.ป.ก.ส.ป.ก.ดำเนินการออกสิทธิ์ให้กับทั้ง5คนนั้นได้อย่างไรโดยที่ไม่มีหน่วยงานใดๆรับรู้เลยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกรณีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ตรวจพบว่าในพื้นที่ถูกบุกรุกแผ้วถางป่าต่อมาได้มีการตรวจสอบโดยละเอียดพบเจอหลักหมุดส.ป.ก.จำนวนมากซึ่งทางเจ้าหน้าที่อุทยานงงงวยว่าอยู่ๆจะมีหมุดของส.ป.ก.มาปักในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้อย่างไรสอบถามผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ก็ไม่มีใครทราบว่าหลักหมุดของส.ป.ก.มาโผล่ที่ป่าเขาใหญ่ได้อย่างไร แถมมีชาวบ้านที่เป็นใครไม่รู้ตรวจสอบแล้วไม่ใช่คนในหมู่บ้านไม่รู้เป็นใครมาจากไหนออกมาพูดว่าตนเองเป็นเจ้าของสิทธิ์ในพื้นที่ดังกล่าวอีกด้วยแถมต่อมามีการแอบประกาศชื่อผู้มีสิทธิ์ในที่ดินสปก.อีกฉบับแต่คราวนี้ประกาศชื่อเดิมคือ3คนที่ผู้ใหญ่บ้านไม่รู้จักและมีชื่อเพิ่มมาอีก2คนก็ไม่รู้จักเช่นกันเมื่อนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรแห่งสำนักอุทยานทีมพญาเสือส่งทีมงานเดินปูพรมเข้าตรวจสอบก็พบว่ามีหมุดของสปก.มาปักในเขตอุทยานเขาใหญ่ถึง27หมุดและยังมีป้ายมาประกาศแสดงความเป็นเจ้าของอีกด้วยมีรูปเอกสารสิทธิ์สปก.ชัดเจนมีชื่อเจ้าของสิทธิ์และชื่อเจ้าหน้าที่ลงนามชัดเจนด้วยเป็นความผิดปกติชัดเจนมาก นายชัยวัฒน์ถึงกับพูดออกมาว่าหมุดนิรนามของสปก.ที่รุกเขาใหญ่นี้เป็นขบวนการยึดถือครอบครองที่ดินของรัฐโดยเจตนาพยายามที่จะยึดพื้นที่ป่าเขาใหญ่กว่า 2,933 ไร่พร้อมทั้งทำรายงานชี้แจงผู้บังคับบัญชาระดับสูงและแจ้งความดำเนินคดีอีกทั้งเปิดภาพแฉยับถึงขบวนการทำผิดกฎหมายครั้งนี้เจ้าหน้าที่อุทยานในพื้นที่ถึงกับกล่าวว่าขบวนการบุกรุกพื้นที่ป่าเขาใหญ่ครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากการทำงานที่ผิดพลาดแน่นอนเป็นความตั้งใจของผู้มีบารมีมีอำนาจสั่งการและรู้วิธีการที่จะยึดพื้นที่ป่าอย่างถูกกฎหมายจึงสามารถสั่งการให้เจ้าหน้าที่สปก.ดำเนินการแบบลับๆไม่มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายไหนรับรู้เลยทั้งเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเจ้าของพื้นที่และชาวบ้านที่อยู่อาณาบริเวณนั้นว่าจะมีการกำหนดเขตสปก.ในพื้นที่ป่าเขาใหญ่ดังกล่าวอีกทั้งมีรายชื่อบุคคลที่ครอบครองก็นำมาใส่ชื่อเองสำเร็จเรียบร้อยแล้วเป็นใครก็ไม่รู้ผิดปกติจากวิธีปฏิบัติของระบบราชการโดยสิ้นเชิงใครคือไอ้โม่งอยู่เบื้องหลังใครคือมาเฟียระดับชาติใครบังอาจสั่งการที่ผิดกฎระเบียบวิธีปฏิบัติของราชการกระทำการที่เสี่ยงต่อการทำผิดกฎหมายบุกรุกพื้นที่ป่าเสี่ยงต่อการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบไอ้โม่งคนนี้มาเฟียคนนี้เป็นใครและเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดเผยว่าจากกรณีมีประเด็นข้อพิพาทระหว่างเจ้าหน้าที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมาและเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติในพื้นที่ตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา เป็นประเด็นที่เกี่ยวกับพื้นที่ทับซ้อน ซึ่งให้เกิดเป็นปัญหาของผู้ปฏิบัติทั้งสองหน่วยงานนั้น ซึ่งเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมาตนเองได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยมีการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในจังหวัดนครราชสีมา และมีข้อสรุปเบื้องต้น ให้หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องในจังหวัดนครราชสีมา ยุติข้อพิพาทและจะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและหาข้อสรุป โดยท่านรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัย ในฐานะที่กำกับดูแลคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ ล่าสุดตนเองได้ประสานงานกับนายสุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ตลอดจนผู้บัญชาการทหารสูงสุดและเจ้ากรมแผนที่ทหาร ซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรง เกี่ยวกับการแก้ปัญหาพื้นที่ทับซ้อน เดินหน้าโครงการวันแมปโดยทางกระทรวงกลาโหมขอเป็นเจ้าภาพในการตรวจสอบข้อพิพาทระหว่างสองหน่วยงาน และตนเองได้รับทราบว่าทางเจ้ากรมแผนที่ทหารเตรียมจะลงพื้นที่พร้อมกับเจ้าหน้าที่ทั้งสองหน่วยงาน คือสำนักงานปฏิรูปที่ดินและกรมอุทยาน ซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีบันทึกข้อตกลงในการแก้ปัญหาพื้นที่ข้อพิพาทดังกล่าวแล้ว ดังนั้นในวันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์นี้ เจ้ากรมแผนที่ทหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดจะลงพื้นที่ที่มีข้อพิพาทดังกล่าวเพื่อแก้ปัญหา และเมื่อได้ข้อสรุปแล้วจะนำประเด็นมาสรุปและยุติข้อพิพาทต่อไป กรมแผนที่ทหารถือเป็นหน่วยงานที่มีความพร้อมทางด้านวิชาการและเครื่องไม้เครื่องมือด้านแผนที่อยู่แล้ว และคงไม่มีหน่วยงานไหนมีความพร้อมเท่ากับกรมแผนที่ทหาร ดังนั้นจึงมั่นใจว่าเรื่องนี้จะยุติในเร็วๆนี้ครับ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวดูเหมือนว่าร้อยเอกธรรมนัสยังเดินหลงทาง จับประเด็นเหตุการณ์นี้ไม่ถูกต้องตามหน้าที่ที่ตนเองควรจะทำ เพราะการให้กรมแผนที่ทหารลงมาตรวจสอบแก้ปัญหาพื้นที่ทับซ้อน เดินหน้าโครงการวันแมปโดยให้ทางกระทรวงกลาโหมเป็นเจ้าภาพในการตรวจสอบข้อพิพาทระหว่างสองหน่วยงาน คือสปก.กับกรมอุทยานแห่งชาติจนลืมประเด็นสำคัญเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่สปก.หน่วยงานใต้สังกัดของท่านว่าได้ปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ แม้สปก.จะมีหน้าที่การกำหนดเอกสารสิทธิสปก.ให้กับประชาชนผู้ยากไร้ก็จริง แต่สปก.ก็ไม่ได้มีพื้นที่ป่าเป็นของตนเอง การจะดำเนินการเรื่องหนึ่งเรื่องใด อันจะกระทบกับหน่วยงานอื่นจำเป็นจะต้องกำหนดนโยบาย โดยมีการตั้งคณะกรรมการหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยโดยเฉพาะพื้นที่ป่าในประเทศไทย นอกจากเป็นพื้นที่โฉนดของเอกชนแล้ว ยังเป็นพื้นที่ป่าที่อยู่ในความดูแลของกรมป่าไม้ กรมอุทยานแห่งชาติ พื้นที่ทหารและกรมธนารักษ์ การที่สปก.จะกำหนดเขตปฏิรูปที่ดินในพื้นที่ป่าใดๆ ทำไมไม่กำหนดนโยบายประชุมร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ เหมือนกับที่เคยปฏิบัติมา ไปแอบทำ แอบจัดสรรแบบนี้ได้อย่างไร โดยเฉพาะมีรายชื่อผู้ที่ครอบครองเรียบร้อยแล้วด้วยร้อยเอกธรรมนัสจะต้องตรวจสอบว่าบุคคลที่ครอบครองพื้นที่ส.ป.ก.ที่กำลังเป็นปัญหานี้เป็นใครมีความสำคัญอย่างไรถึงได้สิทธิ์ครอบครองที่ดินสวยหรูในป่าเขาใหญ่แถมคนในพื้นที่ไม่มีใครรู้จักบุคคลเหล่านี้เลยท่านไม่สงสัยเลยหรือว่าบุคคลทั้ง5คนนี้เป็นนอมินีเป็นตัวแทนของกลุ่มทุนของผู้มีอำนาจลับหรือเปล่าเหมือนส.ป.ก.ลักหลับกรมอุทยานแห่งชาติข่มขืนเอาพื้นที่ป่าเขาใหญ่มรดกโลกมาแจกจ่ายให้บุคคลปริศนาหรือเปล่าการให้กรมแผนที่ทหารมาดำเนินการตรวจสอบพื้นที่ผลลัพธ์จะออกมา2ทางคือหากพิสูจน์ว่าเป็นพื้นที่เขาใหญ่ของกรมอุทยานชัดเจนฝ่ายส.ป.ก.ก็จะยกเลิกไปเพราะเป็นเหตุเข้าใจผิดเจ้าไปเฉยๆแต่ถ้าหากว่าพิสูจน์ออกมาว่าไม่ใช่ป่าเขาใหญ่ส.ป.ก.ก็ดำเนินการต่อไปอันจะเป็นคุณให้กับอำนาจปริศนาที่ให้ส.ป.ก.ปฏิบัติที่ผิดปกติอย่างนี้หรือเปล่าทำไมไม่ให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มีหน่วยรังวัดแผนที่ของตนเองเช่นกันเข้ามาทำงานร่วมกันจะมาออกปากคนเดียวได้อย่างไรว่ากรมแผนที่ทหารดีที่สุดน่าจะให้กระทรวงทรัพย์เข้ามาดำเนินการร่วมใช้ดาวเทียมกำหนดละติจูดที่มีอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรเลยเปิดเผยข้อมูลให้สังคมได้รับทราบอย่างโปร่งใสง่ายๆแค่นี้ทำไมไม่ทำและที่น่าสงสัยอย่างยิ่งคือเหตุใดผู้หลักผู้ใหญ่ในกระทรวงทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงและนายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานจึงไม่ออกมาพูดอะไรบ้างเลยปล่อยให้หัวหน้าอีนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผอ.อุทยานสู้อยู่คนเดียวทั้งที่เรื่องนี้ทุกคนรู้ดีอยู่แก่ใจว่าส.ป.ก.ทำแบบนี้ไม่ได้ส.ป.ก.ไม่ใช่เจ้าของพื้นที่เพราะแม้จะมีกฎหมายจัดสรรที่ให้ราษฎรแต่ก็ต้องประสานเจ้าของพื้นที่ไม่ใช่ว่าจะเอาที่ตรงไหนก็สามารถเข้าไปจัดสรรได้เลยเป็นที่น่าสงสัยว่าเหตุใดจึงไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่คนใดออกมาพูดเลยปล่อยให้หัวหน้าอีนายชัยวัฒน์แห่งทีมพญาเสือซึ่งเป็นข้าราชการตัวเล็กๆสู้อยู่คนเดียวแบบนี้หัวหน้าอีก็เตรียมตัวตายเหมือนถูกลอยแพเจ้าหน้าที่กรมอุทยานท่านหนึ่งเปิดเผยว่าโดยหลักการที่ถูกต้องนั้นส.ป.ก.จะต้องประสานไปยังเจ้าของพื้นที่ผู้รับผิดชอบและหลายหน่วยงานเสียก่อนไม่ว่าจะเป็นกรมอุทยานผู้ว่าราชการจังหวัดทหารต้องมีการประชุมหารือข้อกฎหมายเรื่องความมั่นคงความเป็นไปได้ต่างๆเสียก่อนจึงจะสามารถดำเนินการเข้าไปจัดสรรที่ดินได้แต่กรณีนี้เป็นไปได้อย่างไร ที่จู่ๆส.ป.ก.เข้าไปจัดสรรเลยแล้วเอาใครที่ไหนก็ไม่รู้5คนเข้าไปถือครองที่ดินในเขตอุทยานยกตัวอย่างง่ายๆกรณีหากทหารทำความผิดจู่ๆตำรวจจะเข้าไปจับทหารในกรมทหารทันทีทำได้ไหมเพราะมันเป็นพื้นที่ทหารถ้าตำรวจจะทำอะไรก็ต้องแจ้งทหารแม้กระทั่งมีคนร้ายหนีเข้าไปในกรมทหารถามว่าตำรวจสามารถยกกำลังเข้าไปจับทันทีได้ไหมยังไงก็ต้องแจ้งทหารเจ้าของพื้นที่ก่อนเพื่อขออนุญาตดำเนินการใดๆต่อไปกรณีที่รัฐมนตรีท่านหนึ่งไปพูดกับข้าราชการผู้ใหญ่บ้านที่เขาใหญ่ว่าตนมีอำนาจทางกฎหมายเป็นเรื่องระหว่างเจ้ากระทรวงและปลัดคุยกันว่าจะดำเนินการอะไรอย่างไรนั้นมันเป็นการพูดด้านเดียวทั้งที่ตัวเองก็ยังไม่ได้ตรวจสอบส.ป.ก.หน่วยงานภายใต้การกำกับดูแลของตนเองว่าที่ทำไปนั้นได้ปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องตามหลักกฎหมายหรือไม่เมื่อลงไปในพื้นที่ไปพูดจาเหมือนตัดสินทันทีว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ข้าราชการของกรมอุทยานผู้ใหญ่บ้านว่าไม่มีความรู้เรื่องของกฎหมายขู่จะตั้งกรรมการสอบเอาผิดผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดถามว่าคนเป็นระดับรัฐมนตรีมีตำแหน่งใหญ่โตจำเป็นขนาดนั้นเลยหรือที่ต้องลงมาจัดการเรื่องนี้ด้วยตนเองมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่การจะทำโครงการใหญ่ขนาดนี้เพื่อจะเข้าไปจัดสรรที่ดินตั้ง 3,000 ไร่ส.ป.ก.เคยประชุมร่วมกับเจ้าของพื้นที่บ้างหรือไม่ไล่ไปตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านหัวหน้าอุทยานผู้ว่าราชการจังหวัดกรมธนารักษ์กรมทหารน่ะเคยประชุมกับเขาสักครั้งไหมถือวิสาสะเข้าไปจัดสรรได้อย่างไรจัดสรรโดยไม่บอกใครแม้กระทั่งกำนันผู้ใหญ่บ้านยังไม่รู้เลยและที่สำคัญคือส.ป.ก.ได้เปิดเผยชื่อของผู้ถือสิทธิ์ในที่ดินดังกล่าวทั้ง5คนนั้นถามว่า5คนนั้นเป็นใครคุณไปเอา5คนนั้นมาได้อย่างไรกำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าของพื้นที่เขาไม่มีใครรู้จักเลยพูดง่ายๆส.ป.ก.กำลังหมกเม็ดหลบๆซ่อนๆเป็นนอมินีใครอยู่หรือเปล่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่เพราะข้าราชการเจ้าของพื้นที่เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่เคยได้รับหนังสือใดๆจากส.ป.ก.ส.ป.ก.ดำเนินการออกสิทธิ์ให้กับทั้ง5คนนั้นได้อย่างไรโดยที่ไม่มีหน่วยงานใดๆรับรู้เลยจังหวัดคือศูนย์รวมของหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดจากมหาดไทยกรมป่าไม้มีตำรวจมีหน่วยงานศึกษาและส.ป.ก.ก็มีออฟฟิศอยู่ที่นั่นการจะทำอะไรก็ต้องแจ้งผู้ว่าถ้าหากมันเป็นพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้มันต้องไปแจ้งยังเจ้าของพื้นที่ระดับกระทรวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมันมีหลักการทางกฎหมายอยู่แต่ที่ทำไปแล้วนี่มันผิดหลักการอยู่ๆกูนึกจะเอาตรงไหนก็เข้าไปจัดสรรเอาเลยนี่มันผิดหลักการผิดหลักกฎหมายต้องสอบสวนวิธีการปฏิบัติหน้าที่ของส.ป.ก.ครั้งนี้เป็นหลักก่อน สำคัญที่สุด ถ้าไม่ทำก็พอจะเดาได้ ใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลัง อยากได้พื้นที่ป่าเขาใหญ่มรดกโลก ที่แปลงที่สวยที่สุดมาถือครองในอนาคต ใครๆก็เดาได้ครับ สืบจากข่าวรายงาน